เกาหลีใต้เป็นที่รู้กันถึงความเข้มงวดของตม.และความโหดของห้องเย็น เพราะหากนักท่องเที่ยวติดเข้าไป เป็นอันต้องถูกส่งกลับประเทศเกือบทุกราย ถึงแม้ว่าเราจะมีการวางแผนเดินทางที่อัดแน่น มีการจองโรงแรมที่แพงระดับไหน มีเงินพกติดตัวไปมากเท่าไหร่ หรือแม้แต่เดินทางเข้าออกเกาหลีใต้หลายสิบครั้ง แต่หลักฐานเหล่านี้ก็อาจจะยังไม่เพียงพอต่อการพิจารณาของตม.แดนกิมจิ ทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตม.เกาหลีอย่างดุเดือด ผ่านแฮชแท็กแบนเกาหลี เพราะแม้ตม.เกาหลีจะขึ้นชื่อเรื่องความโหดเพื่อสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าประเทศ แต่การปฏิเสธบุคคลดังหลายๆ คนของไทย กลับดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ เป็นคำถามชวนสงสัยว่าตม.เกาหลีมีเกณฑ์คัดเลือกอย่างไร ลุกลามไปถึงเรื่องเชิงข้อสันนิษฐานว่า นี่คือการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติหรือไม่ และประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นส่วนใหญ่คือ มาตรฐานการคัดเลือกคนเข้าประเทศของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของประเทศเกาหลีใต้ มีนักท่องเที่ยวชาวไทยหลายคนโพสต์ว่า ตนเองต้องการจะไปเที่ยวจริงๆ ทำแผนการท่องเที่ยวเรียบร้อย แต่ถูกตม.เพ่งเล็งและไม่ฟังคำอธิบาย อีกทั้งยังตัดสินและส่งกลับประเทศ มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากเรื่องการจัดการแรงงานลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ที่ควรเข้มงวดมากกว่านี้ และให้ศึกษาประเทศที่ให้ฟรีวีซ่าไทย เพราะประเทศเหล่านั้นก็ไม่ได้ส่งคนไทยกลับเยอะขนาดนี้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นการปฏิบัติตนต่อนักท่องเที่ยวไทยของตม.ทั้งพูดจาไม่ดีและหงุดหงิด มีเคสการถูกยึดโทรศัพท์และอ่านแชทส่วนตัว ที่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เคสถูกอดข้าวตลอด 24 ชั่วโมง ลงท้ายด้วยการเปรียบเทียบการไปท่องเที่ยวในประเทศใกล้ๆ อย่างญี่ปุ่นและไต้หวัน ที่หากเลือกได้คงไปสองประเทศนี้แทน ซึ่งความคิดเห็นของคนไทยหลายๆ คนคิดว่า สถานการณ์แบบนี้น่าจะเกิดจากการเลือกปฏิบัติและการเหยียดเชื้อชาติที่คนเกาหลีมีต่อคนไทย การเหยียดเชื้อชาติของชาวเกาหลีใต้เอง ก็มีการเหยียดคนไทยให้เห็นอยู่บ้าง โดยเหยียดตั้งแต่เรื่องภาพลักษณ์ สีผิว LGBTQ ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมเกาหลี เช่น T-pop ที่เหมือน K-pop หรือหมูกระทะที่เลียนแบบหมูย่างเกาหลี ไปจนถึงมองว่าไทยเป็นประเทศด้อยพัฒนา ซึ่งมีหลายคนเข้าไปแสดงความไม่พอใจกับสิ่งนี้ พร้อมแนะนำให้เลิกสนับสนุนอุตสาหกรรมจากประเทศเกาหลีในทุกรูปแบบ จากกรณีดังกล่าวทำให้เรียกได้ว่าเกิดเป็นสงครามโซเชียลนะคะ ระหว่างไทยและเกาหลีใต้ และเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของชาวโซเชียลไทยคือ หากมีใครมารุกรานเราก็พร้อมสู้และผนึกกำลังกันอย่างเป็นทีมเวิร์ก โดยชาวเน็ตไทยก็โต้กลับอย่างเจ็บแสบนะคะว่า เป็นแค่ประเทศที่ดองผักเพราะไม่มีจะกิน อย่ามาแหยมกับประเทศที่ดองเพราะกินไม่ทัน หรืออย่างน้อยประเทศไทยก็มีภาคเหนือ จากข้อวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ส่งผลให้ชาวเน็ตเกาหลีใต้โต้กลับอย่างดุเดือดจำนวนมาก แต่เป็นเชิงเห็นด้วยกับด่านตรวจคนเข้าเมืองเกาหลีใต้ ว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง เพราะหากต้องเลือกระหว่างจำนวนนักท่องเที่ยวไทยที่เข้ามา กับความปลอดภัยในประเทศ ชาวเกาหลีใต้ก็คงเลือกอย่างหลังมากกว่า เช่นเดียวกันกับคอมเมนต์ที่เผ็ดร้อนถึงรัฐบาลไทยว่า รัฐบาลไทยควรดูแลคนไทยที่เป็นแรงงานผิดกฎหมาย หรือขนยาเสพติดให้ได้เสียก่อน เราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยกันค่ะว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับตม.เกาหลีที่ปฏิบัติต่อคนไทย ความคิดเห็นแรกบอกว่าปัญหามากจะไปทำไม ประเทศที่ยอมรับคนไทย ประเทศที่มีหิมะ มีความสวยเหนือกว่าเกาหลีเยอะแยะจะไปทำไม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนไทยควรจะมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้ เกาหลีดูถูกคนไทยก็ไม่ควรจะไปเกาหลีอีก และความคิดเห็นถัดมาบอกว่า รู้ทั้งรู้ปัญหามันเยอะ เอาความมั่นใจที่ไหนมาว่าจะรอด มันเหมือนสุ่มตามความพอใจชัดๆ เลิกไปเถอะค่ะ เขาไม่ให้เกียรติเราเลยสักนิด ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนไทยเลิกไปเกาหลีได้แล้ว ขนาดไม่เคยไปแค่ได้ยินข่าวยังไม่คิดจะไปเลย และความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า อย่าไปเลยครับเกาหลี มันดูถูกเรา จะเอาเงินเราไปให้มันทำไม ไปญี่ปุ่นดีกว่า ความคิดเห็นนี้บอกว่า คนหนีวีซ่ามีทุกประเทศค่ะ ไม่ใช่แค่คนไทยหนีเข้าเกาหลีประเทศเดียว แต่ละประเทศจะมีการจัดการที่เป็นระบบเข้มงวด แต่ก็ยังสุภาพให้เกียรตินักท่องเที่ยวที่เข้าประเทศเขา ไม่ใช่อคติ เพราะไม่ใช่นักท่องเที่ยวทุกคนจะหนีวีซ่า ถ้าเราคนไทยถูกเลือกปฏิบัติแบบนี้ คิดเอาเองค่ะ ว่าจะยังเดินทางไปใช้เงินประเทศนั้นอยู่ไหม ศักดิ์ศรีเราก็ต้องมีค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่า ผมไปเกาหลีบนเครื่องบินได้ยินกลุ่มคนไทยคุยกันเรื่องทำงานที่เกาหลี พอถึงโดนตม.เกาหลีไม่ให้เข้าหลายคน จะว่าไปคนไทยเราก็ทำเรื่องไว้เยอะ เขาจึงเข้มงวดตามหน้าที่ของเขา คนเกาหลีตั้งใจทำตามหน้าที่ประเทศเขาจึงเจริญก้าวหน้าไม่เหมือนเรา บางความคิดเห็นก็บอกว่า ไม่เข้าใจทำไมยังจะไปประเทศนี้อีก ทั้งๆที่เขาเตือนมานานแล้ว เลิกไปจบ ความคิดเห็นนี้บอกว่า เป็นผมไม่ไปหรอกครับ เสียความรู้สึกเปล่าๆ ต่อไปทางการเราน่าจะเก็บหรือคัดกรองคนเกาหลีบ้างก็ดีนะ ถ้าตีค่าความเป็นคนสูงกว่าคนไทยก็ควรเรียกเก็บค่าธรรมเนียมทุกอย่างให้สูงกว่าประเทศอื่นที่เข้ามาทำธุรกิจหรือมาเที่ยวจะได้เหมาะสมกับไทย และความคิดเห็นนี้บอกว่า ถ้าปัญหามากนักก็งดไปค่ะ ไปที่ที่เที่ยวแล้วสบายใจดีกว่า พวกชาตินิยมเหมือนพวกเก็บกดจากสงคราม อัธยาศัยไมตรีการต้อนรับก็ไม่ดีแบบนี้ ยังจะไปกันอีกทำไม ลองแบนประเทศนี้ไปเลย เราก็เข้าใจนะ คนไปเที่ยวจริงก็มี ผีน้อย และความคิดเห็นสุดท้ายนี้บอกว่า บางทีคนเราก็ต้องมีศักดิ์ศรี เขาดูถูกแบบเหมารวมคนไทยแบบนี้ ก็ยังจะอยากไปอะไรกันขนาดนั้น ไปญี่ปุ่นดีกว่าครับ สวยกว่ามาก แถมลงทุนในไทยมาหลายสิบปี เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยเลย ช่วงนี้เขายิ่งเศรษฐกิจแย่ ค่าเงินลงไปเหมือนได้ลดราคา และช่วยเหลือพันธมิตรของไทยไปด้วย